ครูเข้าใจว่าคนที่ไปเรียนออนไลน์ส่วนมากทำไมไม่ได้ผลแล้วก็เลิกเรียนไปเนี่ยหรือว่าแอนตี้เลยอะไรเงี้ยรู้สึกว่าถูกหลอกอย่างเงี้ยมันมาอย่างนี้ค่ะคนที่คุณไปเรียนด้วยอ่ะบางครั้งคุณไม่ได้คัดเขาเป็น คัดไม่เป็นประกอบไป2อย่างนะบางคนนะคลิปโด่งดังมากเลยคุณรู้ป่ะเขาอาจจะมีตังยิง ad แล้วคุณแยกคลิปยิง ad กับคลิปไม่ยิง ad ไม่เป็นนะคะ2เขารู้ภายนอกแต่เขาไม่รู้ภายในเพราะตัวเขาเองสร้างจาก เขาอาจจะมีกำลังในการที่จะยิงการตลาดหรืออะไรอย่างนี้นะคะทีนี้เอางี้ถ้าจะให้เห็นภาพครูจะเล่าเรื่องเรื่องหนึ่งให้คุณฟังสมมุติวันนี้นะคะคุณไปสมัครงานบริษัทหนึ่งในขณะในบริษัทหนึ่งตำแหน่งอะไรไม่รู้แต่ว่าบริษัทนี้มีห้องทำงานให้คุณมีโต๊ะทำงานให้คุณคุณเป็นหัวหน้าแผนกงานเนี่ยนะคะทีเนี้ยคนเก่าที่ถูกไล่ออกไปเนี่ยหรือว่าออกไปแล้วเนี่ยเขาก็มีวิธีการของเขาทิ้งไว้ใช่ไหมทิ้งผลงานเก่าทิ้งไว้ทีนี้คุณไปทำงานแทนนะคะ แล้วคุณสิ่งแรกที่คุณจะต้องทำก็คือคุณรู้ว่าห้องนี้ห้องคุณนะโต๊ะทำงานคุณนะแต่คำถามต่อมาคุณจะทำอะไรคะปกติแล้ว คุณก็จะต้องไปถามคนนั้นใช่ไหมว่าแฟ้มงานอยู่ตรงไหนคะกระดาษ A4 อยู่ตรงไหนคะเครื่องถ่ายเอกสารอยู่ตรงไหนคะนู่นนี่นั่นอยู่ตรงไหนคะ ใช่ไหมเพื่อที่คุณจะได้เดินไปตามรูปแบบของบริษัทที่มันเป็นอยู่ อันนี้เรียกว่ารู้ภายนอกไหมรู้ภายนอกก็คือรู้ว่าองค์กรเป็นงั้นแต่คำถามคือเขาจ้างคุณมาทำงานในหน้าที่ของคุณเพราะฉะนั้นโต๊ะทำงานคุณใครต้องเป็นคนจัด คุณป่ะทำไมคุณต้องเป็นคนจัดล่ะคุณจัดเพื่อที่คุณจะได้รู้ว่าปากกาตรงนี้ฉันหยิบจับได้ถนัดเลยอันนี้อยู่ตรงนี้คุณไม่ต้องเสียเวลาไปเดินถามว่าอะไรอยู่ตรงไหนเพราะฉะนั้นถ้าคนที่รู้ภายในนะคะรู้ตัวเขาเขาจะรู้ว่า ถ้าคนที่สอนคุณจากประสบการณ์ชีวิตเขาจะรู้1 2 3 4คืออะไรอ่ะเขาจะดักหน้าดักหลังในสิ่งที่คุณรู้และไม่รู้ไว้หมดอ่ะ แต่คนที่เรียนมาสอนฟังมาสอนหรือมีเงินจ่ายแอดแล้วสอนเนี่ยเขาจะให้คุณทำ แค่ภายนอกเหมือนการที่คุณไปสมัครงานแล้วน่ะคุณได้งานปุ๊บเขาก็จะบอกว่าเครื่องถ่ายเอกสารอยู่ตรงนู้นนะคะแฟ้มงานอยู่ตรงนี้นะ คุณเข้าใจป่ะสมมติว่าคุณไปเป็นหัวหน้าแผนกการตลาด หัวหน้าคนเก่าออกไปใช่ไหมคุณเข้ามาแทนหัวหน้าคนใหม่สิ่งที่คุณทำในวันแรกคุณก็จะถามลูกน้องของคุณอะ เธอแล้ว ห้องอาหารไปทางไหนหรอ เอกสารอยู่ตรงไหนแฟ้มอยู่ตรงไหนอะไรเงี้ยคุณก็ถามคำถามคือถามเพื่ออะไรคะถามเพื่อจะไปหยิบจับมาดูแต่ถามไม่ได้ถามเพื่อจะจัดใหม่ ถูกไหมคุณไม่ได้รื้อโครงสร้างทั้งหมดในการบริหารจัดการแต่คุณทำตามคนเก่าที่ทำทีนี้ปัญหาที่เกิดขึ้นคุณไปเป็นหัวหน้าจริงๆหรือคุณไปเป็น ระบบของเขาระบบของเขา นี่ไงพอวนกลับมาตรงนี้คุณพอจะเห็นภาพอ่ะคนส่วนมากเวลาไปทำงานเนี่ยครูสมัครคนเข้ามาทำงานนะเขาก็จะมาทำตามแผนที่วางไว้คำถามคือฉันจ้างคนมาบริหารนะ ครูสมัครรับคนเข้ามาทำไมครูต้องให้คนทำงานแค่อาทิตย์เดียวไม่ต้องเสียเวลาเยอะครูจะดูว่าเขากล้าเปลี่ยนแปลงอะไรในบริษัทไหม ทำไมถึงกล้าเปลี่ยนแปลงคนที่กล้าเปลี่ยนแปลงหมายความว่าเขามีความคิดผู้นำอะค่ะเขามีระบบใน mindset ของเขาและความคิดนั้นจะสอนให้องค์กรเราเติบโตเราต้องให้โอกาสความรู้เพราะมนุษย์เรามีคนเก่งและคนไม่มีด้านที่เก่งและด้านไม่เก่งถูกป่ะเพราะฉะนั้นวันนี้ถ้าคุณไปแล้วคุณไปในฐานะ ผู้จัดการหรือหัวหน้าแล้วพอคุณไปถึงจุดที่คุณได้ทำจริงๆแล้วคุณก็ไปเดินตามเพราะนั้นแสดงคุณไม่ใช่หัวหน้าละคุณก็ต้องไปให้คนเก่าสอนคุณอีก ถูกป่ะแต่คำถามคือคุณมาเป็นหัวหน้าทำไมคุณไม่ให้น้อง ยกตัวอย่างครูนะครูเดินเข้าไปเป็นหัวหน้าคน ครูถามเลยว่าแผนกนี้ทำอะไรคนนี้ทำอะไรคนนี้ทำอะไรคนนี้ทำอะไรแล้วมาดูที่ว่าทำไมต้องทำแบบนี้ทำไมต้องทำแบบนี้ทำไมต้องทำแบบนี้แล้วมาคุยกันใหม่ว่าอะไรที่เราจะบริหารมันไม่ใช่การยกเซตงานคนเก่ามาบริหารนะ เก็ตป่ะเนี่ยคือสิ่งที่เราเวลาเราไปเรียนรู้กับใครเราต้องดูเรื่องนี้ด้วยว่าเขาสอนให้เราไปเดินตามคนเก่าที่ถูกไล่ออกไป เราไปทำงานแบบตามคนเก่าที่ถูกไล่ออกไปหรือเราไปในฐานะผู้บริหารเพื่อที่จะรื้อโครงสร้างที่มันผิดเพี้ยนให้มันเกิดขึ้นใหม่ การสอนเหมือนกันค่ะเวลาเรารับเด็กเข้ามาสักคนหรือนักเรียนเข้ามาสักคนเราต้องรื้อตัวเขาก่อนว่าคุณทำอะไรมาคุณเคยทำแบบไหนทำแล้วเป็นยังไงคุณตามใครคุณเรียนกับโค้ชคนไหนครูนะนักเรียนทุกคนที่แบบอย่างเงี้ยรู้แล้วว่าคุณไปเรียนกับใครมาแล้วไม่ work เนี่ยเดี๋ยวครูต้องไปดูว่าคนที่คุณเรียนเขาสอนยังไง ครูก็จะไปฟังเทคนิคของเขาแล้วครูก็จะจับจุดได้ว่าทำไมคุณพลาดตรงไหนเขาสอนไม่ดีหรือว่าคุณไม่รู้จริงๆอย่างเงี้ยทำไมครูต้องทำคะครูทำไม่ได้การเสียเวลาไม่ได้การเสียเสือกแต่มันคือการที่ครูจะได้รู้เทคนิคมากขึ้นคุณก็ได้มาสอนครูครูก็ได้ไอเดียตรงนี้เพื่อเป็นประสบการณ์ในการคัดกรองนักเรียนต่อไป นี่คือการรู้ทั้งภายในและภายนอก นะคะการเป็นนักเนี่ยค่อนข้างให้แพงนะ เพราะฉะนั้นวันนี้เราจะเรียนกับใครจงคัดคนนั้นว่าเขาเป็นโต๊ะทำงานที่สะอาดเรียบร้อยหรือเป็นโต๊ะทำงานที่รกๆและให้เราไปเดินทำตามแบบเดิมค่ะเพราะฉะนั้นวันนี้โต๊ะทำงานเป็นของเราเราต้องเป็นคนเซตโต๊ะทำงานนั้นปากกาอยู่ตรงนี้นะไม้บรรทัดอยู่ตรงนี้นะกระดาษ A4 อยู่ตรงนี้นะเครื่องสื่อสารตรงนี้นะเราต้องเป็นคนเบนเน็ตมัน เพื่อที่เราจะทำงานได้โดยที่เราไม่ต้องมานั่งถามใครว่าอะไรอยู่ตรงไหน เพราะฉะนั้นครูที่ดีที่สุดต้องสอน ให้เราสร้าง comfort zone ของตัวเองเป็น